สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจีนนะคะ หนูมาอัปเดตชุดเดรสราคาโปรโมชั่นให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ตัวละ สี่สิบ บาทเท่านั้น พี่ๆซื้อหนู ห้า ตัวยอด สองร้อย บาทขึ้นไป หนูแถมไปเลยค่ะ สาม ตัว พี่ๆจ่ายเพียง สองร้อย บาทนะคะ ได้ไปเลย แปด ตัวแบบคุ้มๆเลยค่ะ แถมหนูยังส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ พี่ๆเอาเบอร์ไป add ไลน์ได้เลยนะคะ หรือหากพี่ๆคนไหน add ไลน์ไม่เป็น หนูทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พี่ๆแค่จิ้มนะคะ ก็จะเชื่อมถึงหนูได้เลย หรือใครไม่สะดวกหรือว่าไม่มีไลน์จริงๆนะคะ พี่ๆโทรตามเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบแปด ฟรี สามสิบสี่ ยี่สิบแปด ฟรีนะคะ feel แบบเหมือนผ้าไทยอ่ะพี่ๆ สีของเขาออกแนว อ่า เป็นผ้า เป็นผ้าไทยนะคะ มีความเงา ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ ตัวนี้เป็นแขนกุดนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบแปด ฟรี สามสิบสี่ ยี่สิบแปด ฟรี ตัวนี้ไม่สั้นมากนะคะ เป็นออกเขียวมิ้นท์นะพี่ๆนะ สวยน่ารัก ไม่มีของฝากช่วงปีใหม่นะคะ หนูแนะนำเลยชุดเดรสนะคะ เอาไปฝากเขาเลย ยังไงก็ได้ใส่ หากคนไซส์นี้นะคะ <laughs> ตัวต่อไป อ่า ด้านนี้ด้านหน้า สามสิบหก สามสิบสี่ สี่สิบ สามสิบหก สามสิบสี่ สี่สิบ นะคะ ใครเป็นสาวเปรี้ยว ใครชอบแต่งตัวออกแนวแซ่บๆนะคะ หรือว่าจะใส่อยู่บ้านใส่นอนได้หมดเลยนะ เนื้อผ้าออกแนวยืดๆนะพี่ๆนะ นิ่มๆเลยค่ะ สีสันสวยสดใสมาก ตัวต่อไปค่ะ อ่า เดี๋ยวหนูเก็บแป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ สามสิบหก สามสิบสอง สามสิบแปด สามสิบหก สามสิบสอง สามสิบแปด ค่ะ ไซส์กำลังเป็นแบบไซส์มาตรฐานเนาะ อ่า ตรงแขนของเขานะคะ เป็นลูกไม้ ตรงแขนเป็นลูกไม้ ซิปซ่อนตะเข็บอยู่ด้านข้าง ใส่ง่ายแน่นอน ตัวนี้ความยาวประมาณเข่านะคะ พี่ๆใส่แล้วดูดี ใส่ทำงานได้สบายๆเลยนะ ตัวนี้นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะ สามสิบสี่ สามสิบสอง หก สามสิบสี่ สามสิบหก ห้าสิบ สามสิบสี่ สามสิบหก ห้าสิบ นะคะ อ่า ด้านหลังของเขาเป็น เป็นสม็อก เป็นสม็อกนะคะ มันจะมีความยืดได้นะ แล้วกระโปรงด้านล่างเป็น free size นะคะ ซื้อฝากลูกฝากหลานได้เลยค่ะ ตัวนี้น่ารัก ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสียีนค่ะ สียีน สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สี่สิบ สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สี่สิบ นะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะ ตัวนี้ความยาวนะคะ ถ้าเป็นไซส์ของเขาเลย ก็จะเป็นสาวไซส์ S ไซส์ M นะคะ ใส่ความยาวก็เกือบถึงเข่าหรือประมาณเข่านะคะ ตัวนี้สีสันแบบสดมาก ไม่มี fade แดดเลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ สามสิบสี่ สามสิบหก สี่สิบ สามสิบสี่ สามสิบหก สี่สิบ ค่ะ พี่ๆจะใส่เป็นแค่เสื้อก็ได้ หรือจะใส่เป็นเดรสก็สวยนะคะ นี่เป็นมินิมินิค่ะสำหรับสาวตัวเล็กๆ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ สามสิบหก สามสิบสอง สี่สิบ สามสิบหก สามสิบสอง สี่สิบ ค่ะ เป็นสีขาว ลายสีน้ำเงิน จริงๆตัวเนี้ยพี่ๆใส่แบบในชีวิตประจำวันก็ได้ ใส่ไปเที่ยวได้ ใส่ชายทะเลได้นะคะ เนื้อผ้าเป็นผ้านิ่มๆ เป็นผ้า เป็นผ้าประมาณเนี้ยพี่ๆ พี่ๆเห็นไหม เห็นเนื้อผ้าไหม เป็นประมาณนี้เลย มันเป็นผ้าออกแนวนิ่มๆนะคะ สวยมาก ใครใส่ได้นะ หนูบอกเลย พี่ๆ เอฟ เถอะ เพราะว่าปกติอะถ้าขายครั้งแรกอะหนูจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตัวเนี้ย ตัวต่อไป ตัวนี้สวยมาก เป็นชุดแบบออกงานตอนกลางคืนนะคะ สามสิบหก สามสิบ สามสิบแปด สามสิบหก สามสิบ สามสิบแปด นะคะ เป็น เป็นสายเดี่ยว เป็นสายเดี่ยว สวยนะพี่พี่นะ นี่ไม่มีขาดไม่มีอะไรเลย แถมด้านในมีซับในให้ด้วยนะคะ ที่หนูเอามาโปรเพราะว่ามันเหลือแต่ไซส์เล็กๆอ่ะพี่ๆ คือเราอ่ะมันคน มันคนไซส์ใหญ่เนาะ ไซส์เล็กๆอ่ะมันเลย มันเลยเยอะ มันเลยขายออกน้อยค่ะ ตัวต่อไป สามสิบสอง ยี่สิบแปด ฟรี สามสิบสอง ยี่สิบแปด ฟรีค่ะ ตัวนี้สีแดงแจ่มมาก มีเข็มขัดหน้านะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ ตัวนี้ผ้าดีผ้าเด้งผ้าหนาค่ะ ผ้าสวยเลย ตัวต่อไป หืม ใครกำลังมองหาเสื้อใส่ไปทะเลนะคะ เสื้อคลุม เน้นเป็นเสื้อคลุมนะคะ ตัวเนี้ยซื้อไปเถอะ ซื้อไปไม่ได้ใช้ดีกว่าอยากได้แล้วราคามันขึ้นนะพี่ๆนะ สี่สิบบาทเท่านั้น หนูบอกเลยสวยมาก นี่นี่นี่ หนูให้เสื้อคลุมอีกตัวหนึ่ง เสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งไปเลย แล้วขายครบเซตไหมพี่ สี่สิบบาท โอเค นี่ สี่สิบบาท พี่พี่สี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้เป็น free size นะคะ สามสิบสี่ สามสิบสอง ค่ะ ไอตัวเนี้ย สามสิบสี่ ตรงนี้ได้ สามสิบสอง สะโพกฟรี สวยนะ สี่สิบบาทนะคะ เซตนี้พี่ๆชอบพี่ๆมา เอฟ ได้เลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ สามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบ ค่ะ ใส่เป็นแนวน่ารักน่ารักนะคะ สีสันสดใสนะคะ ด้านหลังเป็น เป็น เป็น เป็นสมอกนะพี่ๆนะ พี่ยางยืดเขาเรียกอะไรสมอกเนาะ เป็นสมอกนะพี่ๆยางยืดสวย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ สามสิบ ยี่สิบหก สามสิบสี่ สามสิบ ยี่สิบหก สามสิบสี่ ค่ะ เป็นแนวเรียบๆหรูๆนะคะ มีซิปซ่อนตะเข็บด้านข้างนะคะ เป็น two-tone ค่ะ สีชมพูบนดำล่าง ใส่แล้วเข้ากันมากๆ แล้วตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงหัวไหล่อ่ะเขามีดอกกุหลาบให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สวยมีซับในค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นยีนนะคะ เป็นเดทยีน สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสี่ สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสี่ ค่ะ สีสดมาก ไม่มีเฟดเลยนะคะ แล้วด้านหน้ามีการแต่งขาดนะคะ มันเป็นการแต่งนะพี่ๆนะ ด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้สวยเซ็กซี่มากนะคะ สามสิบสอง สามสิบ สี่สิบ สามสิบสอง สามสิบ สี่สิบ ค่ะ เป็นยีนสีฟอกนะคะ เป็นยีนสีฟอกนะคะ มีความน่ารักมาก คือใครลงได้อะแค่ขึ้นชื่อว่ายีนนะ เอาไปขายเป็นมือหนึ่งหรือไปขายที่อื่นนะคะ ไม่มีสี่สิบแน่นอน ตัวนี้ต่ำๆต้องมีร้อยห้าสิบอะพี่ๆ มือสองนะ ต่ำๆต้องมีร้อยห้าสิบค่ะ ตัวนี้ ซื้อไปเถอะ ซื้อไปเป็นของฝากก็ได้ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ สามสิบหก สามสิบ สี่สิบสอง สามสิบหก สามสิบ สี่สิบสอง ค่ะ ด้านในเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งตัดกับสีชมพู ดูแล้วเข้ากันมากๆ มันเก๋ไปอีกแบบนะพี่ๆนะ ด้านข้างนะคะ เป็นซิปซ่อนตะเข็บ แล้วเขาเป็นแขนกุดใส่ง่าย ใส่สบาย ใส่สวยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสียีนคอปกนะคะ สามสิบหก สามสิบสอง ห้าสิบ สามสิบหก สามสิบสอง ห้าสิบ ค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ใช่ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บลงมานะคะ ตัวนี้เป็นแขนกุด ซื้อไปให้เด็กๆใส่ก็น่ารักนะคะ ลูกหลานใครที่กำลังอยู่ประมาณแบบปหก ปสี่ ปห้า อะไรอย่างเงี้ย อกได้สามสิบหกเนี่ยค่ะ กำลังน่ารักเลย ซื้อไปใส่ได้เลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้หนูมีสองตัว เดี๋ยวหนูให้ดูอีกตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้หนูมีสองตัว ใครเป็นแฝดนะคะ แบบอยากได้คู่เงี้ย พี่ๆมารับได้เลยนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบแปด สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบแปด ค่ะ นี่ความยาวประมาณเกือบถึงเข่านะคะ ตรงคอจะมี จะมีขน จะมีขนปุกปุย แล้วด้านบนของเขานะคะ จะเป็นผ้า ซี ทู นะคะ พี่ๆขาใครชอบสีนี้ ใครชอบตัวนี้อยากใส่เป็นคู่นะคะ พี่ๆมาเอฟได้เลยนะ ตัวละ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้ใส่เป็นแนวคุณหนูคุณหนูคุณนายนะคะ สามสิบสอง ยี่สิบแปด สี่สิบ สามสิบสอง ยี่สิบแปด สี่สิบ ค่ะ เปิดไหล่แต่แขนยาวนะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นซิปซ่อนตะเข็บ ความกระโปรงจะเป็นกระโปรงทรงปล่อยนะคะ จะออกบานหน่อยนะพี่ๆนะ นะ ตัวนี้นะคะ สามสิบสอง ยี่สิบแปด สี่สิบ ค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ใส่ออกงานได้ค่ะ สามสิบสี่ สามสิบ ฟรี สามสิบสี่ สามสิบ ฟรีค่ะ กระโปรงทรงปล่อยนะคะ ด้านบนเป็นผ้าออกแนว เป็นมุ้ง <laughs> แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บเนื้อผ้าดีค่ะ เป็นผ้าทรงปล่อยๆนะคะ ตัวนี้สวยเลย ใครใส่ได้นะคะ หาชุดใส่กลางคืน หาชุดใส่ออกงานราตรีอะไรแบบเนี้ย ได้นะคะ ตัวเนี้ยมันมีความฮารุฮาราของเขาอยู่แล้ว ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ค่ะ เป็นสีเทาเข้ม อุ้ยสวยนะ ลวดลายสวยมาก คอนะคะ พับเอา พับเอานะคะ พับแบบนี้ ผ้ายืดผ้านิ่มนะคะ สีสันสวยมาก เขาเป็นสีออกแนวสีโทนสุภาพอะค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ สามสิบสอง สามสิบ สี่สิบสอง สามสิบสอง สามสิบ สี่สิบสอง นะคะ สีจริงจะ จะไม่ได้ เออ สีจริงเหมือนในรูปเลยค่ะพี่ๆ กระดุม กระดุมหน้าทุกเม็ดใช้งานได้จริงนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นยีนนะคะ เป็นชุดเดทยีนนะคะ ด้านบนเป็นทรงเข้ารูปค่ะพี่ๆ มันเป็นสม็อกนะคะ สามสิบสอง ยี่สิบหก ฟรี สามสิบสอง ยี่สิบหก ฟรีค่ะ มันเป็นทรงเข้ารูปด้านบนทรงปล่อยด้านล่าง แต่มันสวยนะ ถ้าพี่ๆไปรีดเอาอ่ะ <laughs> มันเป็นสีนี้เด้อ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นคอทหารบกนะคะ ตัวต่อไป สามสิบแปด สามสิบหก สี่สิบสอง สามสิบแปด สามสิบหก สี่สิบสอง ค่ะ ใส่ออกแนวทรงปล่อยนะคะ เป็นสีลายทูโทนขาวดำ เราสามารถดึง ดึงเอวมันได้ ถ้าใครอยากแบบใส่ทรงเข้ารูปนะคะ พี่ๆดึงเอวนะคะ ให้มันแบบขอด ขอดเอวเราไปนะคะ พี่ๆขา ตัวต่อไป ตัวนี้ตัวนี้น่ารัก ใครใส่ได้แล้วทรงเข้ารูปด้วย พี่ๆต้องมาจัดแล้วแหละ สามสิบ ยี่สิบหก สามสิบหก สามสิบ ยี่สิบหก สามสิบหก ค่ะ ทรงสวย สีออกแนวสีเรียบหรูดูดีมาก พี่ๆตัวเนี้ย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ใส่ออกงานนะคะ สามสิบสี่ สามสิบ สี่สิบ สามสิบสี่ สามสิบ สี่สิบ ค่ะ เป็นใส่เดี่ยวนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ ตัวนี้ใส่ไปงานบุญงานบวชงานแต่งได้หมดเลย สีสุภาพ ถ้าด้านบนโป๊ไปพี่ๆหาเสื้อคลุมสักตัวนะคะ คือจบเลยค่ะ สวยมาก ตัวต่อไป ตัวนี้ก็ออกแนวสลังไฮโยนะพี่ๆนะ เห็นไหมเป็นครีมแล้วก็เป็นชมพูนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ถ้าอยากให้มันดูแบบ ดูแบบเกาหลีกว่านี้นะ พี่ๆไปหาชุดสุ่มชุดกระโปรงบานๆมาครอบไว้นะคะ สวยเลย สามสิบหก ยี่สิบแปด ฟรี สามสิบหก ยี่สิบแปด ฟรีนะคะ ตัวต่อไป สีแจ่มมาก พี่ๆดู ชมพู ชมใจนะคะ ตัวนี้จะเป็นโบนะคะ ซิปซ่อนตะเข็บอยู่ด้านข้าง ซิปซ่อนตะเข็บอยู่ด้านข้างนะคะ ความยาว ความยาวตัวนี้ถือว่าไม่ได้ยาวมากนะคะ สามสิบสี่ สามสิบ สี่สิบหก สามสิบสี่ สามสิบ สี่สิบหก ค่ะ ซื้อไปเป็นของฝากได้เลยนะคะ ตัวละ สี่สิบ บาทเท่านั้น แจกลูกหลานคนละตัวคนละตัวอย่างเงี้ยเขาดีใจนะคะ ของสวยๆงามๆ ตัวต่อไป สามสิบหก ยี่สิบแปด ฟรี สามสิบหก ยี่สิบแปด ฟรีค่ะ ดู detail ของงานนะคะ ตัวนี้ใส่ออกงานได้สบายเลย ใส่ไปงานบุญงานแต่งได้หมดเลยนะคะ เขาเป็นสีฟ้า สีฟ้าของเขาเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ เป็นสีสุภาพ ใส่ไปได้หมดเลยนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บตัวนี้เป็นแขนกุดนะคะ ประมาณนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นลูกไม้ทั้งตัวแล้วมีซับในให้นะคะ สามสิบหก สามสิบสอง สามสิบแปด สามสิบหก สามสิบสอง สามสิบแปด ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดออกแนวสวมเลย ตัวนี้สวมได้เลยนะคะ ถ้าเขาเป็นคนไซส์ สามสิบหก อยู่แล้ว ความยาวของตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณเข่านะคะ ความยาวอยู่ประมาณเข่านะ ตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้สวย ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เป็น two-tone เป็นดำแดง ตัวนี้ สามสิบหก สามสิบสอง ฟรี สามสิบหก สามสิบสอง ฟรี เนื้อผ้าดีมาก แล้วสีมันตัดกันแล้วลงตัวนะคะ ใส่ทำงานได้ ใส่ออกงานได้สบายเลยแบบคุณนายเลิศๆอย่างเงี้ยพี่ๆ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ สามสิบหก สามสิบสอง ฟรี สี่สิบ บาทเท่านั้น ซื้อห้าตัวหนูแถมสามตัว พี่ๆเลือกเอาเลยนะคะ หรือถ้าเลือกไม่ได้พี่ๆแค่แจ้งไซส์หนูมาเดี๋ยวหนูหยิบให้เลยนะคะ ตัวต่อไป สามสิบสี่ ยี่สิบแปด ห้าสิบ สามสิบสี่ ยี่สิบแปด ห้าสิบ นะคะ เป็นแขนกุด เป็นแขนกุดนะคะ ด้านข้างมีซิปข้างสีแดงมาก สีแดงแบบแจ่มๆเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้ลูกคุณหนุ่มมาก สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบ เอาใหม่ค่ะ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบแปด ค่ะ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบแปด นะคะ สีฟ้าออกฟ้าน้ำทะเลนะคะ แต่จะเป็นทะเลฝั่งไทยนะคะ จะเขียวๆหน่อยนะ แล้วก็จะมีซิปซ่อนตะเข็บด้านหลังนะคะ แขนของเขาเป็นผ้าสองชั้น ด้านนอกเป็นชีฟองนะคะ ด้านในเป็นผ้านิ่มๆ ด้านหน้าหนูอยากให้ดู detail ตัวนี้ ด้านหน้าเป็นมุกแล้วก็เป็นโบ สวยค่ะ ตัวนี้สวยแน่นอน สามสอง สามสี่ สามแปด นะคะ ซื้อเป็นของฝากให้ลูกให้หลานหรือใครนะคะ ที่แบบว่าตัวเล็กๆ แบบไซส์ S ไซส์ เอ็กซ์ เอส อะไรแบบเนี้ย ได้ทุกตัวเลยนะ ตัวต่อไปค่ะ สามสิบสอง ยี่สิบแปด ฟรี สามสิบสอง ยี่สิบแปด ฟรีค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตามแขนเนี่ยจะประดับเพชรประดับพลอยประดับมุกให้หมดเลยนะ สวยนะคะตัวนี้ สีแดงสดนะคะ ไม่มีการเฟดแดดใดๆทั้งสิ้น สีสันสดใสมาก ตัวต่อไป ตัวนี้สีม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ด้านบนเป็นทรงเสื้อกล้ามค่ะ ด้านหน้ามีอะไหล่แต่งนะคะ เป็นซิปสีทอง คือมันตัดกันแล้วมันสวยมาก เห็นไหม เราใส่ เราใส่หัวไหล่ผ่านลงมาแล้วก็มาลงที่แขนนะคะ ตัวนี้ความยาวคลุมเข่านะคะ สวยแบบสวยเลิศๆ สวยแบบคุณหญิงคุณนายนะคะ สี่สิบบาทเท่านั้นนะ สามสอง ยี่แปด สามแปด สามสอง ยี่แปด สามแปด นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ สามสี่ ยี่แปด สี่สอง สามสี่ ยี่แปด สี่สอง เป็นสีม่วงนะคะ ด้านหลังมีซิปซ่อนตะเข็บตัวนี้เป็นผ้านิ่มๆ ผ้าผิวๆนะคะ ชอบตัวนี้ เอฟ เลยนะ อุ้ยเหลือเยอะเลย เดี๋ยวหนูจะ speed แล้วนะพี่ๆนะ ตัวต่อไป สามสี่ สามสิบ สี่สิบหก สามสิบ สามสี่ สี่สิบหก นะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ คาดด้วยสีแดง มีความเงาของผ้า แล้วตามตัวนะคะของเขามันจะเป็นลูกไม้นะพี่ๆนะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะ ความยาวอยู่ประมาณเข่านะคะ ตัวนี้ใส่ทำงานได้ใส่ออกงานได้นะคะ ไม่โป๊เลย ตัวต่อไป อุ้ย ตัวนี้นะคะ สามหก สามสอง สี่สิบ สามหก สามสอง สี่สิบ ค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ลายของเขาเป็น เป็นพื้นสีน้ำตาล เป็นลายดอกเล็กๆ เหมือนลายผ้าถุงเลยอะ เห็นไหม ตัวนี้เหมือนลายผ้าถุงเลยอะ ใส่แล้ว พร้อมอาบน้ำ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ สามสิบ ยี่สิบแปด สามสิบสี่ สามสิบ ยี่สิบแปด สามสิบสี่ ค่ะ อุ้ยน่ารักมาก เหมือนแบบเราใส่เสื้อแล้วพร้อมกางเกงให้เลยอ่ะนะ เท่ดีนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ใครเป็นคนสะอาด ใครเป็นคนสะอาดเป็นคนสวยๆ แบบ feel แบบนักกีฬาไดกอล์ฟ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสอง สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสอง นะคะ ตัวนี้ เป็นทรงสวมเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีซิปตรงด้านข้างให้นะ ผ้าดีค่ะ ตัวนี้ผ้านิ่มนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ พี่ๆ มีความเงาของผ้าใส่ออกงานกลางคืนได้งานราตรีได้นะคะสามสอง ยี่แปด สี่สิบสี่ สามสอง ยี่แปด สี่สิบสี่ นะคะ แล้วพื้นของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แขนของเขาอ่ะพี่ๆ มันจะมีความความเป็นชีฟองอ่ะพี่ๆ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นซิปซ่อนตะเข็บใส่ง่ายนะคะ เหมาะมากๆสำหรับพี่ๆ คนไหนนะคะ ที่ชอบแต่งหน้าก่อนหาเสื้อผ้านะ ได้เลย ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะอุ้ยตัวนี้สวยและเซ็กซี่มาก ตัวนี้ สามสี่ ยี่หก สี่หก สามสี่ ยี่หก สี่หก นะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บ ด้านหน้านะคะ มีความเว้าลึกลงมาเซ็กซี่และสวยมาก แล้วมันเป็นลายขาวดำที่ตัดกันลงตัวสุดๆนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นยีนนะคะ สามหก สามสี่ ฟรี สามหก สามสี่ ฟรีนะคะ ไซส์ใครลงได้นะคะ สวยและน่ารักมาก ตรงนี้มีโบให้ผูกได้นะคะ สวยๆเลย ยีนอ่ะมันเป็นผ้าแพงอยู่แล้วนะพี่ๆ ถ้าไปซื้อมือหนึ่งหรือว่าซื้อที่อื่นอ่ะ มันอาจจะมีร้อยห้าสิบ สองร้อยขึ้นได้เลยนะคะ ตัวต่อไป สามสี่ ยี่แปด สี่สิบ สามสี่ ยี่แปด สี่สิบ นะคะ เป็นสีเขียวนะคะโอ้ยมีองุ่นให้ด้วยสามพวงนะ สวยมาก ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ detail ของเขาเป็นแขนกุดนะ แล้วมีจีบตรงตรงต้นต้นขอบกระโปรงค่ะพี่ๆ ทำให้เราดูผอมไปอีกนะ ตัวเนี้ย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีกรม เป็นสีกรมนะคะ ความยาวเลยเข่านะคะพี่ๆ สามสี่ ยี่แปด ฟรี สามสี่ ยี่แปด ฟรี เป็นสีกรมค่ะ เป็นสีกรมนะ ตัวนี้ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บให้นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีแดง ออกชมพูแดงๆนะคะ สามสี่ สามสิบ สี่สิบ สามสี่ สามสิบ สี่สิบ นะคะ ด้านหลังเป็นซิปค่ะ ใส่ง่าย ใส่ง่ายนะคะ ความยาวของตัวนี้นะคะ เลยเข่ามานิดนึงนะพี่ๆนะ แต่ทรงสวยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ สามสอง ยี่แปด ฟรี สามสอง ยี่แปด ฟรีนะคะ ด้านบนเป็นแขนกุดนะคะ feel เหมือนผ้าสองชั้นนะพี่ๆ แต่มันเป็นตัวเดียวแล้วมันสวยและสะอาดมากนะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บค่ะ ใส่ง่ายแน่นอนนะตัวนี้ สวยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะสะอาดสี่สิบ สี่สิบ สามสิบแปด สี่สิบสี่ สี่สิบ สามสิบแปด สี่สิบสี่ ค่ะ เป็นทรงสวมเลยนะคะ เดี๋ยวหนูดูให้ ตัวนี้ทรงสวมนะคะ แล้วสวยมาก หนูใช้คำว่าสวยเปลืองมากแล้วนะ ตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงสดแขนกุดนะคะ ด้านหลังเป็นอะไหล่ซิปเงินนะคะ สีแดงแขนกุดด้านหลังเป็นอะไหล่ซิปเงินใส่ออกงานใส่เที่ยวได้เลยนะ ตัวนี้ ถ้าจะใส่ทำงานพี่หาเสื้อคลุมสักตัวนะคะ สามสิบหก สามสิบ สี่สิบ สามสิบหก สามสิบ สี่สิบ นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นเสื้อ เสื้อเฉยๆน้องตัวอื่น เอาสีม่วงมา ตัวนี้นะคะเป็นสีม่วงลายลูกไม้นะ สามหก สามสิบ สี่สิบหก สามหก สามสิบ สี่สิบหก นะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ สามหก สามหก สี่แปด สามหก สามหก สี่แปด นะคะ เป็นเหมือน detail ผ้าสองชิ้นนะคะ แต่เขาเป็นเย็บติดมาเลยนะพี่ๆนะ ตัวนี้ขาวตัดกลมค่ะ แล้วก็มีกุ้นสีกลมนะ สี่สิบบาททุกตัวค่ะ ตัวต่อไปค่ะ อุ้ยตัวนี้คุณหนูมาก ตัวนี้นะคะ สามสอง ยี่แปด สามหก สามสอง ยี่แปด สามหก นะคะ ใครตัวเล็กๆไซส์ S เงี้ยใส่ได้นะ มา F ไปก่อนนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ detail งานหลายร้อยเลยนะพี่ๆนะ บางตัวก็เป็นพันก็มีนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ สามหก สามสี่ สามแปด ค่ะ สามหก สามสี่ สามแปด ตัวนี้เป็น mini dress หรือพี่ๆจะใส่เป็นเสื้อก็ได้นะคะ สีขาวค่ะ ตัวนี้เป็นขาวสะอาดผ้านิ่มๆผ้ายืดนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อู้น่ารักมาก สามสอง ยี่แปด ฟรี สามสอง ยี่แปด ฟรีค่ะ เป็นสีชมพูอมขาว ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตรงเอวของเขามันจะมีความเซ็กซี่อยู่นะโอ้แขนกุดอีกต่างหากนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าด้านหลังเลย สามสอง ยี่แปด ฟรีค่ะ ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมอ๋อยัง ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ สามสี่ ยี่แปด สามหก สามสี่ ยี่แปด สามหก ค่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ เนื้อผ้าดี อะไรเยอะ อะไรน่ารักด้วยนะ ตัวเนี้ย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ อุ้ยเป็นสีส้ม ตัวนี้ไม่มีไซส์ตัวใหม่ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ สามสี่ สามสิบ ฟรี สามสี่ สามสิบ ฟรีนะคะ น่ารักมาก แล้วเขามีดาวอ่ะพี่ๆ ดาวคือการเย็บลงไปนะคะ อ่าด้านหน้าด้านหลังเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเป็นสีแดงวายนะคะ สาม สี่ ยี่แปด สี่ สี่ สาม สี่ ยี่แปด สี่ สี่ ค่ะ เป็นผ้าออกแนวทรงยืดๆหน่อยนะ ตัวนี้สวมได้เลยค่ะ เพราะมันเป็นผ้ายืด เป็นสีแดงวาย น่ารัก ดีมากตัวนี้ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูก็อัปเดตจนครบแล้ว พี่ๆชอบตัวไหนพี่ๆ เอฟ ได้เลยนะคะ ห้าตัวแถมสามตัว ยอด สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แถมหนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มอีกนะคะ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ